สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการนำใบหินเจียเก่าๆนะครับ ที่เราใช้ หมดแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะนำไปเจียเหล็กเจียอะไรได้แล้วนะครับ อย่าทิ้งนะครับมีประโยชน์นะครับนำมาทำแบบนี้เลยนะครับ ผมก็จะเอาใบหินเจียเก่าๆตัวนี้นะครับ มาทำที่ลับมีดนะครับผมก้อนที่ผมจะใช้นะครับ ก็เป็นไม้นะครับ ตัด เอาไว้จับง่ายๆแบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ บากร่องตรงนี้นะครับ จะตัดตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ตัดประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะนำมาวางไว้บนไม้แบบนี้ครับ นี่นะครับงั้นนะครับ ผมก็จะหา ฝาน้ำอัดลมครับ มา ทุบนะครับ ลองเข้าไปตรงจุดนี้ครับ แล้วใช้น็อต ขันล็อกให้แน่นเลยครับ นี่แหละครับ ก็น็อตล็อกให้แน่นนะครับ ไม่ให้ใบขยับได้นะครับผมครับ ตรงนี้ที่บากร่องไว้นะครับ เราสามารถ นำมาลับมีดได้นะครับ แบบนี้ครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็สามารถลับมีดได้นะครับ นี่นะครับ หรือว่ามีดที่เป็นสนิมแบบนี้นะครับผมเราสามารถนำตัวนี้นะครับ มาขัดได้เลยครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเราสามารถนำมาลับมีดแล้วก็ขัดสนิมออกได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ อย่าทิ้งนะครับมีประโยชน์จริงๆนะครับผมตรงนี้เราก็สามารถเอาไว้ลับมีดบางนะครับ รับ ลงไปแบบนี้นะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครมีใบหินเจียเก่าๆที่ใช้หมดแล้วก็อย่าทิ้งนะครับผมจะทิ้งก็เสียดายนะครับนำมาทำเป็น ใบหินเจียไว้สำหรับลับมีดได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
1, 2, 3, come on!